สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ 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 ไป ไป ไปต่อ ไปต่อ ไป ย่างไปพุ้น ไปอันนอตันพี่น้องเอ้ย สิไปหาอันเอเจนซี่ สิไปบอกเขาว่าอันถ้ามีงานกะให้โทรหาข้อยเด้อ ประมาณนั้นเนาะ เขามีอันคอนแทคเฮาอยู่ แต่ว่าอยากให้เขาฮู้ว่าเฮาต้องการงานน่ะนะ เนาะพี่น้อง ว่ามีงานทำความสะอาด แบบว่าบ่แม่นงานประจำกะ งานชั่วคราวกะเอาเนาะ อาทิตย์สองอาทิตย์ ก็ดีกว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะ ก็มันทำมันกะ มันเป็นชั่วโมงมันก็ได้หลาย เนาะ ก็สิไปอัน เอายา เอายาแล้วก็ไปซื้ออาหารให้แมว อาหารแมวก็หมดพอดี นั่นล่ะ พาพี่น้องไปเลาะ เผื่อเขามีงานใกล้ๆ แถวนี้แบบ บางคนทำชั่วโมง 2 ชั่วโมงเขาบ่อยากไปหั้นนะพี่น้อง เขาจะแบบว่า เอาแบบอันยาวเลย บางคนเขายะลูกยะเต้าหั้นนะ อันนี้เฮางานหยังเฮาก็สิเอาเนาะ ลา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  โอ้ย เกินว่าเพิ่นมีความสุข อากาศแจ่มใสได้มื้อนี้พี่น้อง แบบว่าเบิ่งเนาะ แดดอยู่หน่อยหนึ่ง บ่ายโมงกว่าแล้วล่ะ ไปหน้าเนาะพี่น้อง เฮาไปหา ไปของานเฮ้ยเนาะ บ่แม่นเฮาไปขอเงินนำเขา บ่ได้ไปปล้นไปจี้เอาแม่นบ่ล่ะ ติก่อน เพราะว่าอันถ่ายวิดีโอยันเขาว่า นั่นล่ะ บางคนเขาก็บ่มักเนาะ เฮาถ่ายวิดีโอ เขาก็ลบเพื่อเฮาได้ บางคนก็ย้านเสียมารยาทเนาะ เฮาถ่ายของเฮาอยู่หั้นนะ ก็แล้วแต่ความคิดของไผของมันหลายคนเนาะ ความคิดบ่คือกัน เบิ่งเด็กน้อยคึกคืนละ เขามาโรงเรียนละ พาเบิ่งวิวทิวทัศน์เนาะพี่น้อง เบิ่งนักเรียน <laughs> นักเรียนน้อย <laughs> นักเรียน <laughs> พักแล้วบ่าย พากันเล่นเด็กน้อย ใกล้จะถึงละ แต่ว่าพาเบิ่งดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้งามงาม ดอกอันนี้หั้นนะ ดอกเหลืองๆ เห็นมันนะ งาม งามค่ะ สะอาดหูสะอาดตา เห็นแล้วเนาะ สบายหูสบายตาหั้นนะ งามแฮงเลยนะ ดอกเหลืองๆ งามงาม เบิ่งเขาเบิ่งเฮาว่ามันเอ็ดหยังเนาะ อีอันนี้ นี่แต่ว่าดอกอันนี้แหละ เยอะคือผักหนอกพี่น้องนี่ เยอะคือผักหนอก เห็นบ่ เอาไว้ เขาสิกินก็ได้มั้งนี่เนาะ เยอะคือผักหนอกหั้นนะ เบิ่งเด้อนี่ อ่อนๆ <laughs> หาแนวกิน เพราะว่า โอ้ยเนาะ ไอ้บาปเจ้าของ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปกดกริ่งแล้วก็บอกเขาซื่อๆ ดอก เพราะเขาเห็นหน้าเฮา ว้าย บ่อายเด้อเนาะพี่น้อง ไปของานทำ บ่แม่นไปขอเงินเนาะ ไปขอเงินนำคนยังว่า เป็นตาเยอะอาย ไปขอแม่นบ่ล่ะ อันนี้ไปขอทำงาน เอาแฮงแหละเนาะพี่น้องนะคะ คนก็จะคึกคื้นนะ เพราะว่าเขาบางส่วนเขาก็เปิดแล้วหั้นนะ ร้านเอาเนาะไอ้เนี่ยเปิดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปก่อน เดี๋ยวนี้ถึงแล้วจ้า บอกแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย บอกแล้วสบายใจแล้ว เขาจดชื่อไว้แล้ว แต่เขามีอยู่แล้วหั้นนะ แค่เฮาบอกอยากให้เขาฮู้ว่าเฮาต้องการงาน <laughs> ก็แค่เฮาบอกชื่อเขาลงในคอมเขาเนาะ เขาก็เห็นชื่อเฮา <laughs> สบายใจไปเปาะหนึ่งแล้ว โอ้ย ใจจะขาด พี่หลายก็ใจจะขาดปะ เปิดคึกคื้นเลย เรียนนอนกัน สะอาดหูสะอาดตา ไฟเขียวอยู่ก็แล่นได้ ย่านตายคัก <laughs> เป็นตาหัวเจ้าของ เบิ่งไปเอายาก่อนพี่น้อง เอายาก่อน เบิ่ง ข้อยสิข้ามไปเบิ่งหม่องอันบูชเชอร์เขาเปิดอยู่บ่ เห็นมื้อนั้นว่าปิด อยากกินก้อยเนื้อกับตับ <laughs> เออ เปิดอยู่ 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 เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เอาผ้าปิดปากก่อน เอ๊ะ เปิดอยู่ มาเบิ่งกันหน่อย ของขาย มีหยังเหรอ ส่องมันกัน เดี๋ยวกลับมาก่อนจ้ะ มาค่ะ ต่อค่ะ ต่อ ต่อ ข้ามกัน เออ มื้อนี้ก็สิบ่มีอีกบ่ มาค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาค่ะ ไปเอายาก่อน มาแล้วบ่ได้ก็สิพุ้นละ วันจันทร์จั่งสิมาเอา มาละ ปกติเอาทุกเดือน บัดนี้เขาบอกว่าเอาทุก 2 เดือน ข้ามทางกัน เอาทุก 2 เดือน เออ ก็บ่เป็นหยัง เพราะมันอันนั้นอยู่แล้ว มันยังอยู่แล้วที่ว่าเอาอันเก่ายังบ่ได้เปิดนะ เออ ยังบ่ได้โอเพ่น เบิ่งเขาเอ็ด การ์เด้นเขาสิเปิดผับแล้วพี่น้องเด้อ เขาสิอันนั้นแหละ เขาสิเปิดผับแล้ววันที่ 12 เขาทำความสะอาดด้วย ผับแห้ง <coughs> ไปต่อ ไปซื้ออาหารให้แมวบัดนี้ แล้วก็ซื้ออันแนวเฮ็ดกับข้าวให้ผู้บ่าวนำ <coughs> เบิ่งดอกไม้งามบ่พี่น้อง <coughs> เป็นอีรัตแล้ว อีรัตก็ถ่ายแต่ดอกไม้นี่งามงาม มองดูงามงาม ดอกหยัง ดอกทิวลิปบ่ เขาฮ้องดอกทิวลิปเนาะ นี่ฮ้องนี่ ทิวลิป สวยงามบานหูบานตา สบายใจ สบายตา ไม่ซีเรียส ถ่ายแนวบ่สบายตาสบายใจก็หงุดหงิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายเอาแนวแบบเพลิดเพลินอุรา เอาตามสไตล์เจ๊เกไซเดอร์ <laughs> ตามสไตล์เฮา คนก็หลายหลาย คนอัดอั้นตันเจอหั้นนะ เขาอยู่แต่ละเฮือนเนาะ เขาบ่ได้ไปดื่มอยู่ในผับ <laughs> หัวกันเด้อบัดนี้ <coughs> มาค่ะพี่น้อง ฮอดแล้ว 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 เซนบริดจ์จ้ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง มานอนอันขอเงิน พวกไอ้หอเขา จักเขาฮ้องว่าหยัง เอาสิ ฮอดแล้ว เข้าไปซื้อของกัน เอาเด้อนะพี่น้อง นอนห่มผ้า หน้าท่าขอเงิน เอาแม่นหยังเนาะบัดนี้ ข้อยคือเฮ็ดบ่เป็นเนาะอันนี้ ข้อยเฮ็ดบ่เป็นเด้อ แม่นหยังเขาเขียนในนี้พี่น้องเนาะ <laughs> ข้อยแหกปึก <laughs> อ่ะ แค่นี้กันเด้อพี่น้อง ซื้ออาหารได้ไหม อ้า มะฮุ่งยังคือสุกหมดพี่น้อง มะฮุ่งสุก เอ้า ไม่ได้ เออ ข้อยว่าข้อยอยากได้หอมแดง ซื้อหอมแดงบ่ เออ แม่น หอมแดงข้อยหมด <coughs> สิเฮ็ดโรสบีฟให้ผู้บ่าว แครอท แครอท เอาแครอท เอาแครอทนำ หนึ่งหัว เอาสองพอ แครอทแล้วก็ โอ้ มันฝรั่ง โอ้ มันฝรั่งมีอยู่อะ เป็นหยังดอกอะ ค่อยไปซื้อเนื้อกัน ซื้อเนื้อเฮ็ดอันโรสบีฟให้ผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย แล้วก็ซื้อไก่นำ เผื่อลาวอยากกินไอ้ มื้ออื่นวันศุกร์เนาะ เพิ่นอยากกินไอ้ชิคเก้นสเต็ก ชิคเก้นกะบัก เอ้ย เว้าก็ผิด เบิ่งผักดู ผักเขาลดราคา ผักถูกลดราคาจ้ะ ลดแนวใดก็บ่ได้แบกเมือดอกพี่น้องเอ้ย ไปซื้ออาหารแมว ใส่โรสบีฟ เกือบลืมเห็นบ่ นี่ไง โรสบีฟ 50p ซื้อมาไว้เป็นสองซอง บ่มีข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว นี่ มาซื้อกุ้ง กุ้งเป็นโต 7 ปอนด์ 50
You've got to go a bit careful, but I caught him the other night, so. Just messing about, like, it's surprising me, like, I said, "What are you doing?" He's on the roof, and I said, "What are you doing?" I said,
<laughs> มาจ้า ไปซื้ออาหารแมว นี่ไง โอ้ เขาเปลี่ยนมาทางพี้ละ เพิ่นหมักแนวนี้ ให้แมวเฮาหมักแบบเจลลี่ ผสม เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยาวแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ